Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาใช้ชีวิตในมือข้างที่เราไม่ถนัดหนึ่งวันนะไม่ใช่ในไม่งั้นเราต้องอยู่บนมืออย่างนี้หรอไม่ใช่
มือซ้าย
ก็คือเราจะวันนี้นะคะ เราจะไม่ใช้แขนข้างขวาเลย เราจะมาใช้แขนข้างซ้ายแทนนะคะ เพราะว่าเราไม่ถนัดมือซ้ายนะคะ ก็จะดูว่า เออมันจะวุ่นวายแค่ไหนนะคะ มาดูกันค่ะ มาค่ะ อย่างแรกก็คือจะมาลองใช้คอมด้วยมือซ้ายดูนะคะ แบบจับเมาส์ซึ่งยังไงดีเนี่ยพอมันอย่างนี้ใช่ไหมมันก็คือมันมึนๆอ่ะ เออ ก็
งั้นแกเคยใช้แบบนี้แล้ว
มา เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่า เราจะทำอะไรอย่างแรกดีคะ อ่ะ อันนี้ก็
เล่นลองเล่นเกมไม่เป็นไรนี่เกมของมันเฉยๆนี่เกมของมันเฉยๆไม่เป็นไร
อุ้ยอุ้ย กดผิดเอ๊ะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้หนูกด อ่ะงั้นงั้นลองเล่นอันนี้ไปเลยแล้วกันนะ
เกมโอลิมปิก
ฮะ เดี๋ยวนะ อ๋อ มันต้องจับเมาส์อ่ะ
<laughs>
คุยอะไรล่ะ ไปสิ ไป เอาไปสิ เอาไปสิ ไปสิ
มันไปไหน
แล้วมันเล่นไม่ได้เหรอ
เล่นไม่ได้อะไรล่ะเจ๊ยังไม่ถึงของมันอืม
อะไรอ่ะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ทุกคน
อ๋อ
คือมันเป็นเกมอย่างก็ไม่
จะกดอันไหน
เออ ไม่รู้เล่นเล่นเถอะอะไรก็ได้อ่ะเหรอ อ๋อ มันเดินได้ โอเค ก็อันนี้ก็น่า
อืม
ก็โอเคอยู่ค่ะ ใช้ใช้เมาส์
มันเป็นเกมโอลิมปิกไงช่วงที่นี่อยู่
ใช่ แต่ว่าหมายถึงว่าแบบใช้มือซ้ายคลิกก็ยังพอไหวอยู่
นี่
แต่ถ้าสมมติเล่นเกมก็คิดว่าไม่น่ารอด
ไอเกมนี้มันไม่ต้องใช้เมาส์
ก็เอาเกมก็ได้
นี่ไงเอาเอามือซ้ายอ่ะ control แทนตรงนี้
เออ
ดูซิได้ไหม
อืม
มือขวาจึงจะไม่รอด
โอ้โห
<laughs> คงจะรู้สิ
มันคือต้องทำยังไง
มิดรัว
พอเถอะ มือซ้ายไม่รอดนะคะทุกคนเล่นเกม
อันนี้ไม่เท่าไหร่พี่อยากให้อีกเกมหนึ่งอ่ะเล่น Free Fire ให้ดูหน่อยดิจะใช้คอมพิวเตอร์หรือใช้มือซ้าย
คือ Free Fire เนี่ยหนูจะบอกว่าหนูขนาดเล่นปกติหนูยังเล่นไม่เป็นค่ะในคอมเนี่ย เออ จะให้หนูเล่นยังไง เอา Red Alert ก็ได้มา
เฮ้ยเล่นอะไรที่งานมหากาพย์เลยนะบอกไว้ก่อน
เอามาลองลอง
ลองลองได้ได้ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นนะ คอนยัดไม่ได้ ป๊าป๊าช่วยหนูด้วยเล็งไม่ถูกป๊าป๊า map มันคืออะไรหรืออ่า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 เลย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 เอ๊ะ
ไหวไหมไหวไหม
ๆกดให้เธอ
คือหนูหนูยังกดกดซื้อของไม่ได้เลยป๊าป๊า
มันเป็นยังไงอาการ
มันเป็นยังไงเหรอมันมันงงมากเลยป๊าป๊าเออมันเป็นอะไรที่มันแย่มากเลยทุกคนเอ้ยมันจะไม่
มันงงนะ
อืม
เล่นเกมมือซ้ายอีกแล้วกดไม่ถูกคือตอนเนี้ยอ่ะมันเลยไปนู่นเลยไปนี่เลยไปอ่ะอ่ะอ่ะเฮ้ยกลับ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 มาก่อนกลับมาก่อนเดี๋ยวเพิ่งอยู่ลิอ่ะมันป๊าป๊ามันมาพังหนูหมดเลยอ่ะ
เจอยูเลีย
เออป๊าป๊ามันเอาตัวอะไรมาวิ่งมาชนฐานฐานหนูพัง
ไม่นะ
ยินดีด้วยพังพินาศ
หมดเลย
เจ๋ง
หายหมดหายหมดหายหมด
ป๊าป๊า มีเรือขายทิ้ง
พูดได้คำเดียวว่า
พังพี่นาอย่างแรกไม่รอดค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปอย่างต่อไปดีกว่าไปมาค่ะอย่างต่อไปก็คือเขียนหนังสือด้วยมือซ้ายนะคะน่าจะหนักกว่าเล่นเกม แค่ประโยคปกติก็จะตายแล้วจับดินสอยังจับไม่เป็นเลยค่ะคือตอนนี้จับแล้วมันก็อะไรก็ไม่รู้
เมื่อกี้ลองเขียนดินสอแล้วมันมองไม่เห็นในกล้องก็เลยจะลองเขียนใหม่อีกรอบหนึ่ง
ใช่แล้วก็ เอา
เขียนชื่อตัวเองอะเขียนชื่อตัวเองได้ไหม Apinpitcha อะ
Apinpitcha อ่ะอ่ะ เกรซกันอ่ะ
ภาษาไทยดีกว่าภาษาไทย
มามาอยากเจอเมจิปักหน้าไหมหยอกหยอก
พี่อินดู
ดูนะ Apinpitcha จะรอดไหมป๊าป๊า
มันยากเหมือนกันนะ
จะรอดหรือล่วงครับ Apinpitcha
ป๊าป๊าป๊าดู พอเถอะไม่ไหวแล้วป๊าป๊าหนูเห็นลายมืออย่างนี้แล้วหนูอยากจะตบเพลงสักสามรอบอ่าอ่าถ้าเทียบกับมือขวาก็ถ้ามือขวาก็แย่แย่เหมือนกันแต่ว่าก็
เฮ้ยเอาให้จบ Apinpitcha เอาให้จบเขาว่า Apinpitcha พี่ขอแค่นี้
ทำอะไรกับเพลงมา เจ็ด เจ็ด
อืมถ้าสมมติมือขวา
อ๋อนี่เทียบเทียบมือขวาให้
ไม่แต่ว่า
<laughs> ทำไมเอียงลงเอียงลงใส่ <laughs> เออ
ไม่ถ้าไออันเนี้ยคือไก่เคียค่ะไม่คือหนูไม่สามารถเขียนใช้ปากกานี้เขียนได้มือขวา มันเป็นอะไรที่แย่ยิ่งกว่าค่ะใช่แต่ว่าตอนนี้คือขอร้องหนูไม่ไหวกับอันนี้แล้วขยำทิ้งค่ะป๊าป๊า ไปอย่างต่อไปกันเถอะอันนี้ไม่ไหวจริงๆอย่างต่อไปก็คือการพิมพ์แชทตอบคนด้วยมือซ้ายค่ะซึ่งดูนิ้วโป้งยังไม่สุดถึงลอลิงเลยค่ะ
ให้เกสพิมพ์แนะนำตัวตัวเองว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไรพศอะไร
เดี๋ยวนะชอช้าง
จริงๆพิมพ์ไม่ยากหรอกเพราะมือซ้ายปกตินิ้วนิ้วซ้ายเราอะนิ้วนิ้วซ้ายเราก็มีการช่วยอยู่แล้ว
ใช่แต่ว่า
ไม่ไม่ยาก
นิ้วโป้งนี่แบบเอียงสุดแล้วค่ะ ถ้าสมมติไม่ว่าก็ตุย อ่ะไม่ถึงอีกฮะ
เกสลองเอายกมือถือขึ้นมาหน่อยดิเกส
จะตก อ้าวหายเลย
อ่ะพิมพ์ไม่
หนูวางไว้ปุ๊บมันหายป๊าป๊าพิมพ์ใหม่
ยายพี่ไอผิดพี่ไอผิด
พี่อีกแล้วเหรอ
อ่ะพิมพ์เรียกชื่อหนูเขียนไงคือนิ้วหนูจะเป็นตะคริวแล้วป๊าป๊าช่วยด้วยค่ะ กด return อ่ะอย่างนี้ ง่ายกว่าชอช้างไม่ถึงชอช้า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 ง อย่างนี้ง่ายสุด จะตายแล้วตอนนี้นิ้วเป็นตะคริวแล้วหนึ่งค่ะ ยังไงต่อเดี๋ยวนะ วันเกิดอ่ะวันเกิดวันเกิดยี่สิบเจ็ด
อืม
ฮะพฤศจิเขียนไงพฤศจิกายน อ่ะ สองห้าห้าหนึ่งไป กด return ไม่ถึง
เรียนโรงเรียนไหน
โรงเรียน ปันยา อ่ะยา พัดเขียนนี้อะไรนอนหนูกะลาหนออ่ะตาคิวกินค่ะป๊าป๊านวดให้หน่อย
อืมอืมอืมเอาอะ
เมื่อยมากโอเคนิ้วโป้งเดี้ยงแล้วหนึ่งค่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าอย่างต่อไปจะทำอะไรนะคะ อย่างต่อไปนะคะก็คือจะมาทาลิปด้วยมือซ้ายค่ะซึ่งเอาจริงๆเราไม่เคยลองนะอืมก็เดี๋ยวมาลองกันค่ะ โอเคอยู่โอเคอยู่
แต่ทำไมวิธีการทำมันดูแปลกๆ
ก็มันคือมือซ้ายอะดูดิจับเหมือนเขียนหนังสือ
อืม
<laughs> ก็ทาลิปถือว่าผ่านได้ชิวๆสบายๆ
ไหนลองทำอย่างอื่นอีกได้ไหมอะเดี๋ยวไปกินข้าวกันด้วยมือซ้าย
ค่ะไม่เข้าปากค่ะทิ่มจมูกตาย ไปค่ะไปดูกัน อย่างต่อไปเราก็จะมากินข้าวกันอย่างที่บอกนะคะก็คือวันนี้ไม่มีอะไรกินนะคะเราก็เลยจะมากินมาม่ากันซึ่งทำมือซ้าย ก็คือ มาม่าค่ะทุกคนใช้ตะเกียบบันเทิงมากอ่ะนี่แกะไงอ่ะเยี่ยมแล้วแกะไม่ได้แล้วอันนี้ขอใช้สองมือนะ
กรรไกรกรรไกรไม่ใช่กรรไกรมือซ้าย
ตัดกรรไกรมือซ้าย
มัน
เราจะมาตัดกรรไกรมือซ้ายกันนะคะ นี่มันคือรสอะไรอ่ะ
หมูสับป่ะ
อุ้ย
หมูสับหมูสับ
หมดซองนี่มือลั่น ตักออกกันเยอะไปนะคะ อ่ะตักมือซ้ายด้วยอ่ะอ่ะตักมือซ้ายอ่ะหกตรงเนี้ย
ใครอยากให้มี อี พี สองก็คอมเมนต์ลงมานะครับ
เดี๋ยวนะน้ำมันเปล่า
น่าจะได้กิน
อุ้ย ไม่น่าทำอะไรอย่างนี้เลย
แล้วคนที่บริโภคกันก่อน
เดี๋ยวเราไปเติมน้ำร้อนค่ะเติมน้ำร้อนมือซ้ายมันจะรอดไหมเนี่ย
นั่นดิ
มาเดี๋ยวระหว่างรอน้ำเดือดนะคะเราก็จะมาเวฟไส้กรอกกันค่ะแต่ว่าตอนนี้คือเราตัดไม่ขาด
<laughs> มานี่ ออกมา
นั่นแหละคือเหตุผลเราตัดมือซ้ายเนี่ยโอ้
ตัดใช่ไหม
ตัดไม่เข้าเดี๋ยวนะขอเปลี่ยนมือขวาอันนี้ไม่ได้จริงๆเดี๋ยวตัดไส้กรอกขาดเวฟมันทั้งอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมไส้กรอก ลืม
เกิดอะไรขึ้น
ลืมใส่ไส้กรอกก็ไปกดเวฟแล้ว โอ้ยสมองไปหมดแล้ว น้ำได้พอดีนะคะตอนนี้เราก็จะมา เทน้ำกันนะคะ
สามสองหนึ่งระเบิด
โอ้ต้มมาม่ามือซ้าย ทำไมแกใช้จานเล็กจังอะ
นี่ใช่กล่องใช่กล่องไม่ใช่
ทำไมไส้กรอกมันสีเข้มขึ้นขนาดนั้นเดี๋ยวนะตอนนี้ก็คือเราต้องเอาจานมาคว่ำปิดค่ะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็คือเราจำไม่ได้ว่าจาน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 อยู่นี่จานอยู่ข้างบนก็ระหว่างรอเส้นได้นะคะเราก็จะ
นู่นอยู่นู่น ตะกิ้ว
ใส่จานนะคะเอามาเอาไส้กรอกออกด้วยมือซ้ายนะคะดันออกมันไปอย่างเงี้ย จะออกไม่ออกก็เรื่องของมันแล้วนะ เอ้ย ระวังดิอ่ะโอเคเป็นไง เรียบร้อยค่ะ
น้ำมันดูดิ
แล้วเดี๋ยวต่อไปกินก็น่าจะหนักสุดแล้วนะ
อืม
คีบตะเกียบมือซ้ายค่ะตายเลยดินสอยังจับไม่ถูกตะเกียบนี่คงไปกันใหญ่คือตอนนี้นะคะเส้นมันยังไม่สุกค่ะทุกคนเพราะมันเป็นเส้นใหญ่นะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือเราจะมาคีบไส้กรอกกินแต่ตอนนี้เราจับตะเกียบไม่เป็นค่ะ จะร้องไห้
กายก็ทำไม่เป็นเหมือนกันอะ <laughs> นี่จับมือซ้ายเหมือนกัน
เดี๋ยวจับมือซ้าย
<laughs> ทรมาน
ไม่ถ้าเราจับเหมือนมือขวาเราทำไม่เป็นอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จับมาเก็บมือซ้ายครั้งแรกในชีวิตได้เอาไปนี่แบบจับจับท่าอะไรไม่รู้ ก่อนที่จะตกมันจะตกแล้ว กว่าจะกินได้นะอยากเย็นนะ ก็คือเส้นตอนนี้ก็น่าจะได้แล้วแต่ว่า ประเด็นคือเมื่อกี้ไส้กรอกก็จะตายแล้วค่ะแต่ว่านี้ก็เราก็มาเจอกับ
อีกครึ่งหนึ่งก็ของเจ๊แหละ
คือเราภูมิใจมากที่เราคีบเส้นขึ้นมาได้สองเส้นนะคะทุกคนไม่ทำมันหล่น จะกินไม่อร่อยก็งานนี้แหละแป๊บนึงนะเราขอตั้งสติกับการ ใช้ตะเกียบใหม่กันเมื่อกี้จับยังไงนะ เดี๋ยวดูเราจับค่ะเก่งแบบหนีบสุดแล้ว อืม นี่มันคลิปอะไรกันเนี่ยอืมก็ ขอปิดไปเท่านี้แล้วกันนะคะเพราะว่าเราไปต่อไม่ไหวแล้วเออแค่กินข้าวก็น่าจะถ้าสมมติถ่ายต่อก็น่าจะประมาณจบที่สี่ทุ่มครึ่งอย่างที่บอกจริงๆนั่นแหละค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะวันนี้ขอลาไปกินข้าวแบบอร่อยๆก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย นี่เพิ่งหนึ่งทุ่มเองนะ